สวัสดีค่ะ ครูไนซ์นะคะ จากช่องครูไนซ์ไกด์ความรักค่ะ วันนี้ครูไนซ์นะคะมีเทคนิคการใช้กฎแรงดึงดูดความรักค่ะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกลับมาดียิ่งขึ้นกว่าเดิม และทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นค่ะ ก่อนอื่นเลยถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากครูไนซ์นะคะ ที่ครูไนซ์จะลงให้คุณทุกๆสัปดาห์นะคะ กด subscribe และเปิดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ครูไนซ์จะลงให้คุณค่ะ และยังสามารถติดตามครูไนซ์ได้ที่ YouTube Channel TikTok Instagram และ Facebook ค่ะ ชื่อนี้ชื่อเดียวเลยค่ะ ครูไนซ์ไกด์ความรักค่ะ ในทุกๆความสัมพันธ์นะคะ เมื่อเกิดความไม่เข้าใจกันแล้ว อย่างแรกเลยที่คนจะมองหาก็คือ ทำไมเขาไม่เป็นแบบที่เราหวังไว้ ทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับฉัน ทำไมเขาถึงอ่านข้อความฉันช้า ทำไมเขาถึงไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อน ทำไมเขาถึงไม่ใส่ใจฉัน ทำไมเขาถึงพูดแบบนี้กับฉัน ทำไม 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 คุณมีคำถามเต็มหัวไปหมดใช่ไหมคะว่าทำไมเขาทำอย่างนี้กับคุณ ทำไมมันต้องเกิดเรื่องนี้ขึ้น แล้วจะทำยังไง ทำไมฉันต้องมาเจอเรื่องนี้ คุณกำลังโฟกัสในสิ่งที่คุณไม่ต้องการอยู่ค่ะ เพราะคุณกำลังโฟกัสว่าทำไมเขาถึงไม่สนใจคุณ ทำไมเขาถึงไม่โทรหาคุณ ทำไมเขาถึงไม่ชัดเจนกับคุณ ทำไมเขาถึงมีคนอื่น คุณกำลังไปโฟกัสสิ่งที่คุณไม่ได้ปรารถนาและตั้งคำถามในสิ่งที่คุณไม่มีวันได้คำตอบค่ะ ถ้าคุณอยากจะใช้กฎแรงดึงดูด ให้ความสัมพันธ์หรือความรักของคุณดีกว่าเดิม และกลับมาหวานชื่นเหมือนเดิม สิ่งแรกที่คุณต้องทำเลยก็คือ let go ค่ะ ครูไนท์ไม่ได้บอกให้คุณหนีปัญหานะคะ แต่ครูไนท์อยากให้คุณวางในสิ่งที่คุณไม่สามารถ control ได้ ครูไนท์อยากให้คุณวางในสิ่งที่คุณหาคำตอบไป คุณก็ไม่มีวันได้คำตอบที่ถูกต้อง สมการความรักมันไม่มีทางที่จะหาคำตอบได้ค่ะ ดังนั้นหยุดคิด แล้วหันกลับมาโฟกัสที่ตัวของคุณ หันกลับมารักตัวเอง โอบกอดตัวเอง อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องร้องไห้ อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องเครียด กินไม่ได้นอนไม่หลับ เพียงเพราะสิ่งที่คุณ control มันไม่ได้หรือควบคุมมันไม่ได้ค่ะ ให้คุณปล่อยค่ะ กลับมาบอกรักตัวเอง กลับมาทำอะไรที่ทำให้ตัวเองยิ้ม หัวเราะและมีความสุข แล้วเวลา มันจะนำความชัดเจนในเรื่องนั้นมาให้กับคุณเอง และคุณรู้ไหมคะ เมื่อคุณรักตัวเอง คุณได้เปลี่ยนพลังงานจากความสงสัย ความเครียด ความกลัว ความกังวล ที่กังวลว่าคนรักของคุณจะจากไป คนรักของคุณไม่เหมือนเมื่อก่อน หรือเพื่อนของคุณ หรือคนคุย หรือใครก็ตามในความสัมพันธ์นั้น มันไม่เป็นไปอย่างใจคุณ คุณ control ไม่ได้ค่ะ แต่สิ่งที่คุณ control ได้หรือควบคุมได้ก็คือ ความรักและความสุขที่คุณจะให้กับตัวเอง ดังนั้น ทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขค่ะ หยุดคิดในเรื่องที่ทำให้คุณมีความทุกข์ และไม่ได้มีพลังงานดีๆเลย หลังจากนั้น ให้คุณขอบคุณในความสัมพันธ์นั้นค่ะ คุณนายเชื่อว่าในทุกๆความสัมพันธ์มันต้องมีเรื่องดีๆ อย่างน้อยหนึ่งข้อแน่นอนค่ะ จะบอกครูไนท์ว่าหนูทะเลาะกันหนูไม่เห็นเรื่องดีๆของเขาเลย ครูไนท์ว่าถ้าคุณมองลึกลงไป ด้วยใจที่นิ่งพอ คุณจะมองเห็นสิ่งต่างๆที่ผ่านมาว่าเขา หรือคนคนนั้นเนี่ย ทำให้คุณมีความสุข ไม่อย่างนั้นมันไม่เกิดความรักหรอกถูกไหมคะ ดังนั้นหาสิ่งดีๆในความสัมพันธ์นั้นแล้วขอบคุณค่ะ แทนที่จะไปโฟกัสว่าทำไมเขาเป็นอย่างนั้น ทำไมเขาเป็นอย่างนี้ หยุดโฟกัสสิ่งที่คุณไม่ได้ต้องการ แต่ไปโฟกัสสิ่งที่คุณต้องการแทนเช่น เขาเคยเป็นคนน่ารักมากๆเลย คุณก็คิดถึง moment ที่เขาดีกับคุณ คิดถึง moment ที่เขาเอาใจใส่คุณ คิดถึง moment ที่เขาบอกรักคุณสิคะ โฟกัส ในสิ่งที่คุณปรารถนา แล้วระหว่างนั้นน่ะออกไปทำอะไรก็ได้ที่คุณมีความสุข เพิ่มพลังงานดีๆ แล้วปล่อยเรื่องนั้นลืมๆไปบ้างสักพัก ลืมเรื่องที่ทำให้คุณทุกข์ แต่ enjoy และมีความสุขกับเรื่องที่ทำให้คุณมีความสุขค่ะ หลังจากนั้น คุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ไม่คาดคิดค่ะ เมื่อคุณลืม สิ่งที่คุณไม่ได้ปรารถนา สิ่งที่คุณปรารถนาก็จะเข้ามาแทนที่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือ เขาอาจจะกลับมาในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะกลับมาหวานชื่นเหมือนเดิม แต่หลังจากนั้นมันก็อยู่ที่คุณค่ะ คุณก็ต้องกลับมามองตัวเองด้วยว่าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย คุณจะต้องปรับอะไรบ้าง คุณอาจจะลดความคาดหวังลง จูนกันเข้าหากันค่ะ จูนเข้าหากันค่ะ ปรับพลังงาน ให้ balance กัน ความสัมพันธ์มันคือการปรับตัวเข้าหากันค่ะ แล้วครูไนท์เชื่อว่าทุกๆความสัมพันธ์จะดีขึ้นอย่างแน่นอน ปล่อยในสิ่งที่คุณไม่ได้ปรารถนานะคะ ให้เวลาและให้จักรวาล เป็นตัวที่บอกกับคุณว่าคุณกำลังจะดึงดูดสิ่งดีๆ หน้าที่ของคุณมีอย่างเดียวเลยค่ะ Don't worry, be happy right now ค่ะ ขอให้ทุกๆคนมีความรักที่ดีและมีความสุขค่ะ และถ้าท่านใดนะคะ อยากปรึกษาส่วนตัวกับครูไนท์ ครูไนท์มี Love Coaching ค่ะ สี่สิบ นาทีที่จะทำให้คุณปลดล็อกในเรื่องของความรัก และครูไนท์จะออกแบบนะคะ เทคนิคการใช้กฎแรงดึงดูดให้เฉพาะกันกับคุณค่ะ สามารถแอดไลน์มาที่ แอทไซน์ แอท ครูไนท์ค่ะ หรือถ้าท่านใดนะคะ สนใจอยากสำเร็จนะคะ การใช้กฎแรงดึงดูดด้านความรักแบบติดปีกนะคะ ครูไนท์ก็มีคอร์สออนไลน์กฎแรงดึงดูดความรักค่ะ แล้วพบกันในคอร์สนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ